ขอหยุดวาดละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับ ถ้าเก็บไม่ดี <laughs> โทษทีครับ ผมเริ่มล้าครับ ตาเริ่มไม่ไหวครับ ขอให้องค์สมเด็จโตคุ้มครองทุกคนนะครับนึกว่าไม่สวยไม่เหมือนกล่าวขอโทษครับ จีวรใช้สีดำไปผสมซะเยอะ <laughs> แต่ก็ดูขลังอีกแบบหนึ่งนะครับ จีวรแต่ละภาพผมอารมณ์ไม่เหมือนกันเลย โอเคครับ ขอองค์สมเด็จโตคุ้มครองทุกคนนะครับน้องอยู่สวนอาหารข้าวเหลียงข้าวหอมครับ เจ้าอิน หลานไอ้หลานตัวแสบ องค์สมเด็จโตคุ้มครองครับชายแดนใต้ทหารพลเรือนปลอดภัยกันทุกคนครับ โอเคครับ ขอให้องค์สมเด็จโตลูกรายการที่หนึ่ง คุ้มครองทุกคนนะครับ ครูแต่งบทชินบัญชรครับ ก็ <laughs> พูดอีกหน่อยตอนผมเป็นพลทหารนะ แบบก็มีโอ้โหหลายระดับเลยเด็กนักเรียนนอก ชาวไร่ชาวนาลูกชาวไร่ชาวนาเด็กนักเรียนนอกเชื้อเจ้า <laughs> อยู่ในกองร้อยเดียวกันนะ แต่โดนฝึกเท่าเทียมกันหมด <laughs> โดนแทงปลาหมอทำไม่ดีแทงปลาหมอไปกินข้าว <laughs> ใคร อ่อนแอคนหนึ่งก็โดนทั้งกองร้อยโอ้โหพุ่งหลังเป็นว่าเล่น ก็ผมไม่ตัวอ่อนแอเลย <laughs> อายุเยอะกว่าเขาด้วย วาดแต่รูปอย่างเดียวอาติดไอ้หลานตัวแสบนะ ตัวอ่อนแอเลยก็ โดนน้องๆโดนทำโทษประจำแต่ก็รู้ไม่ไหวน้องๆก็กอดคอไว้ไว้อาจารย์แม่งเหล็กอาจารย์แม่งเหล็กไว้ สู้ๆ <laughs> ก็เนี่ยก็อยู่กันโอ้โหเป็นเดือนนะเหมือน <laughs> เราเคยวาดรูปอย่างเดียวไหมเหมือนติดคุกเลยนะไปฝึกอะฝึกกันนะ <laughs> แล้วก็ อะไรอ่ะ มีตอนหนึ่ง ครูฝึกบอก ต้นมะม่วงเนี่ยเท่า เท่าเอวหรือเท่าหัวเนี่ยแหละตัวต้นเปียกเนี่ย ให้ทุกคนขึ้นไปอยู่ต้นมะม่วงให้หมดถ้า ใคร ลงมาหรือไม่อยู่ทั้งหมดจะโดนทำโทษทั้งกองร้อยโอ้โหปีนกัน ผมแม่งก็สู้เด็กๆไม่ไหว ปีนกันผมก็อยู่ใต้ๆนะแล้วแม่งต้นเปียกเดียวแม่งอยู่ทั้งกองร้อยแม่งหักอะทับ ทับผมคนเดียวโอ้โหเลือดเลย ไอ้เด็กก็โอ้ยไอ้จานแม่งเหล็กไอ้จานแม่งเหล็กไปแล้วเนี่ยต้นมะม่วงหัก ฮาดี ทั้งกองร้อยอยู่ต้นมะม่วงเปียกหนึ่ง <laughs> ก็เป็นเรื่องฮาๆดี โอเคครับขอให้องค์สมเด็จโตคุ้มครองครับ ภาคคนภาคใต้ชายแดนไทยเขมร คน ภาคใต้ไอ้คนชายแดนปลอดภัยกันทุกคนเลยนะครับ ทหารไทยสู้ๆครับ รักกันมากๆครับ เป็นห่วงทุกคนเลย ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียครับ แต่ผมก็เป็นคนไทยครับ พระองค์สมเด็จโตคองครับ อยู่สวนหาเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไปแล้ว พรุ่งนี้มาดูภาพวาดกันต่อครับ พระองค์สมเด็จโตคองครับ เอาไหว้ท่านทีหนึ่งก่อนไป ก็เล่าเรื่องตอนเป็นพลทหารนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ พระองค์สมเด็จโตคองครับ